<laughs> โอ้เนื้อเพลงสามารถนำไปใช้ได้ แต่ให้เครดิตด้วยนะจ๊ะ โอ้โอเค คือผมจะมีอะไรจะบอกพวกคุณไว้คือเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ก็จะหายไปประมาณ 2 เดือนเนาะ หรือไม่ก็ไปแค่เดือนเดียวแล้วก็กลับมาแปลหรือทำเพลงต่อ ซึ่ง ไอเพลงเวนี่เดี๋ยวผมจะกลับมาทำต่อนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำได้แค่นี้ก่อนนะ แปลได้แค่นี้ก่อน พบเธอนั้นเมื่อยามแลบหลับของฉัน นาทีนี้คมเกี่ยวอันแหลมคมห้อยหาเจ้าชีน้อยของฉันเดียวนาคาคุณคุณนั่นแหละขานังนี่ขาคุณอยากลองย้อนยุคใหม่ด้วยถุงข้าวแกงหรือถุงของเพรียหรือจะเอ็มไอแต่คุณนั้นเรื่องมากจัง งั้นเดี๋ยวทำอย่างอื่นให้กินไม่ต้องสนฉันหรอกนะ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมลองแก้ทีหลัง ตอนนี้แค่เอา simple ไปก่อนเนาะให้เรารู้จังหวะเพลง เพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันครับ มา